นายกิจจากาญจนวีระ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 17 ได้มาเยี่ยมชมโครงการตลาดนัดเพื่อสุขภาพที่บ้านดงจันทร์ตำบลวังพิกุล จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่อย่างเกื้อกูล มีความรักความสามัคคีทำให้เป็นชุมชนเกื้อกูลต้นแบบแห่งหนึ่งในประเทศไทย จากกรมการพัฒนาชุมชน ทั้งนี้มีการเปิดตลาดนัดเพื่อสุขภาพเพื่อนำพืชผักสวนครัวในแต่ละครัวเรือน มาจำหน่ายแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังมีธนาคารความดีให้คนในชุมชนได้สะสมความดีอีกด้วย ทั้งยังพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เพื่อจะพัฒนาชุมชนเกื้อกูลบ้านดงจันทร์ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยต่อไป
ครับคือเป้าหมายของภาครัฐ โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะตอนนี้ก็คือต้องการคืนความสุขให้กับประชาชน เรื่องการเกื้อกูลเนี่ยก็เป็นนโยบายแนวหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยที่จะเป็นของขวัญมอบให้กับคนไทยทุกคน บ้านดงจันทร์นี้ก็จะเป็นบ้านหนึ่ง ซึ่งมีการขับเคลื่อนและมีการเกื้อกูลกัน มีความชัดเจน อันนี้ก็เป็นภาคหนึ่งของการขับเคลื่อนด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก